สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ตลาดหุ้นสหรัฐในคืนวันศุกร์ที่ผ่านมามีการปิดตัวแบบผสมผสาน โดยดัชนีดาวโจนส์นั้นปิดในแดนลบหลังจากบริษัทจดทะเบียนรายใหญ่ซึ่งรวมถึง Nordstrom และ Gap Incorporated มีการเปิดเผยผลประกอบการที่ต่ำกว่าคาด อย่างไรก็ดี ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และ NASDAQ ปิดในแดนบวก โดยได้ปัจจัยหนุนจากแรงซื้อหุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์และกลุ่มเทคโนโลยีโดยดัชนีดาวโจนส์ปิดลบ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดบวก ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ ปิดบวก ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในส่วนทางหุ้น Nordstrom ซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้ารายใหญ่ของสหรัฐร่วงลงกว่า ยี่สิบเก้าจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ หลังบริษัทเปิดเผยกำไรต่อหุ้นในไตรมาส สาม ที่ระดับ สามสิบเก้า เซนต์ ซึ่งต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ ห้าสิบหก เซนต์ นอกจากนี้ทางบริษัทยังระบุว่ากำลังเผชิญปัญหาห่วงโซ่อุปทานในช่วงก่อนเทศกาลช้อปปิ้งในวันหยุด รวมถึงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ ในส่วนของหุ้น Gap Incorporated ซึ่งเป็นบริษัทค้าปลีกเครื่องแต่งกายรายใหญ่ของสหรัฐร่วงลงกว่า ยี่สิบสี่จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ หลังบริษัทเปิดเผยกำไรต่อหุ้นในไตรมาส สาม ที่ระดับ ยี่สิบเจ็ด เซนต์ ต่ำกว่าที่คาดการไว้ที่ ห้าสิบ เซนต์ นอกจากนี้ทางธนาคารกลางสหรัฐมีการเปิดเผยรายงานการประชุมครั้งล่าสุดเมื่อคืนนี้ โดยระบุว่ากรรมการเฟดมีความเห็นตรงกันว่าคณะกรรมการการกำหนดนโยบายการเงินของเฟดหรือ เอฟ โอ เอ็ม ซี ควรเตรียมความพร้อมในการเร่งปรับลดวงเงิน คิว อี และการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหากเงินเฟ้อยังคงอยู่ในระดับสูงเป็นเวลานาน สำหรับตลาดหุ้นยุโรปในคืนที่ผ่านมาสามารถฟื้นตัวกลับมาปิดในแดนบวกได้ โดยได้แรงหนุนจากหุ้นกลุ่มสื่อสารโทรคมนาคมที่พุ่งขึ้น แต่ตลาดปรับตัวขึ้นเพียงเล็กน้อยเนื่องจากนักลงทุนยังคงวิตกเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ย่ำแย่ลงในยุโรป และแนวโน้มที่จะมีการดำเนินมาตรการจำกัดอย่างรุนแรงเพื่อควบคุมการแพร่ระบาด โดยดัชนียูโรสต็อกหกร้อยปิดบวก ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดลบ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ดัชนีฟุตซี่หนึ่งร้อย ตลาดหุ้นลอนดอนปิดบวก ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และดัชนี ดัค ตลาดหุ้นเยอรมันปิดลบ ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยตลาดหุ้นลอนดอนได้แรงหนุนจากหุ้นกลุ่มพลังงานและกลุ่มเหมืองแร่ ซึ่งปรับตัวขึ้นตามราคาน้ำมันและทองแดง นอกจากนี้การเปิดเผยผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียนยังช่วยหนุนตลาดอีกด้วย มาต่อกันที่ตลาดหุ้นเอเชียที่มีการปิดตัวแบบผสมผสาน หลังนักลงทุนจับตาการเปิดเผยรายงานการประชุมของคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐเมื่อวันที่ สองถึงสาม พฤศจิกายน ทางฝั่งตลาดหุ้นจีนได้รับแรงหนุนจากการที่นายหลี่เค่อเฉียงนายกรัฐมนตรีจีนให้คำมั่นว่ารัฐบาลจะใช้มาตรการต่างๆเพื่อสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจอย่างครอบคลุม โดยตลาดหุ้นญี่ปุ่นดัชนีนิเคอิติดลบ หนึ่งจุดห้ ห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปิดลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัชนีฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปิดบวก ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ และดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวก ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับตลาดหุ้นไทย เซ็ต Index ของบ้านเราปิดบวก ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะครับ สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ปิดบวก ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งได้รับปัจจัยหนุนจากแรงช้อนซื้อเก็งกำไรหลังจากสัญญาทองคำร่วงติดต่อกัน สี่ วันทำการ อย่างไรก็ดีสัญญาทองคำขยับขึ้นเพียงเล็กน้อย เนื่องจากนักลงทุนส่วนใหญ่เทขายทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย หลังจากสหรัฐเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปิดลบ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ หลังมีรายงานว่าสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐพุ่งขึ้นสวนทางกับการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ ขณะที่นักลงทุนจับตาท่าทีของกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันโอเปกและชาติพันธมิตรหรือ โอเปกพลัส ในการตอบโต้มาตรการของสหรัฐและประเทศพันธมิตรที่มีการตัดสินใจระบายน้ำมันดิบออกจากคลังสำรอง หลังจากทางโอเปกได้ออกมาคาดการณ์ว่าคลังน้ำมันที่ประเทศต่างๆปล่อยออกมาอาจทำให้เกิดอุปทานส่วนเกินในตลาดอย่างมหาศาล สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุนเน้นกระจายการลงทุนอย่างระมัดระวัง ในขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐและยุโรปเริ่มมีแรงขายทำกำไรจากการที่ตลาดทำนิวไฮอย่างต่อเนื่อง และควรรอจังหวะเข้าซื้อสะสมหากตลาดหุ้นปรับตัวลดลงประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ในกองทุนที่ให้ผลตอบแทนดีในระยะยาว เช่น กองทุนเปิด วัน ยู จี จี กองทุนเปิด ที เอ็ม บี จี คิว จี กองทุนเปิด Principal G Clean และกองทุนเปิด เค เอฟ เอช Europe และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ